เพื่อนๆคะ tulip ไปเจอคลิปเคสมือถือที่เขาเปลี่ยนเป็นรูปตัวเองได้อัตโนมัติจะเปลี่ยนกี่รอบก็ได้ตามใจเราต้องการจากคลิปแล้วไม่น่าเชื่อเลยค่ะ
ดู
เหมือนเขาจะตัดต่อหรือเปล่าเดี๋ยว tulip จะสอยจาก TikTok มารีวิวให้ดูค่ะตะกร้าปักไว้ให้ที่เดิมส่งสินค้าเร็วมากๆสองสามวันก็ได้รับสินค้าแล้วค่ะแพ็คมาให้เป็นอย่างดีค่าตัวแบงค์แดงเกือบเจ็ดใบมีสติกเกอร์แถมมาให้ด้วยหลายรุ่นให้เราเลือกนะคะ
จัด มี
ตอนแรกเป็นสีนี้แล้วก็มี คิว อาร์ code ให้เราสแกนแอปพลิเคชันค่ะ detail ของเคสเนี่ยก็ถือว่าคุณภาพดีมากเลยนะคะ เพื่อนๆตอนแรกก็จะเป็นรูปนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้มาจากนั้นก็เลือกรูปได้เลยคิดว่ารูปนี้สวยที่สุดในโลกและสามโลกเนี่ยไม่มีใครสวยเท่ารูปนี้แล้วค่ะ
เอา
ก็คือทิวลิปนั่นเอง ปรับเปลี่ยนสีได้อะไรได้นะคะ ทุกคนแล้วน้องก็จะค่อยๆ เปลี่ยนมาเป็นรูปเหมือนต้นคลิปเลยค่ะ เป็นเคสสำหรับคนเก๋คนสวยอยากเปลี่ยนรูปเปลี่ยนเคสบ่อยๆยังไม่พอนะคะ ยังสามารถปรับเปลี่ยนตกแต่งได้ในแอปพลิเคชันอีกด้วยนี่ค่ะเพจใหม่ของทิวลิปนะคะ ชื่อพี่ทิวลิปรีวิวอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ สีสวยน่ารักมากๆเลยค่ะ ทุกคนดูสิใครสงสัยอะไรอยากให้ทิวลิปรีวิวสินค้าอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปของทิวลิปได้เลยนะคะ ก่อนสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ทุกครั้งก็อย่าลืมมาชมคลิปของทิวลิปก่อนสั่งซื้อนะคะ จะได้ไม่โดนเขาหลอกเอาค่ะ